I am an engineer.
สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วิศวกรที่รักทุกท่านนะครับวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องใหม่นะฮะบางท่านอาจจะคุ้นชินกับเรื่องเกี่ยวกับ Net Zero Emission แล้วบางท่านอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินนะครับวันนี้เรามาทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะฮะถึงเรื่องนี้เราจะได้ทราบว่ามันคืออะไรมันสำคัญยังไงมันมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรกับโลกใบนี้โลกใบนี้จะเกิดอะไรขึ้นในปี 2050 หรืออีกประมาณสักไม่ถึง 30 ปีจากนี้ไปเราจะได้เห็นถึงว่าสิ่งที่วิศวกรสามารถที่จะทำอะไรเพื่อโลกใบนี้ได้ไม่ให้มันเกิดวิบัติในปี 2050 หากไม่มีการทำอะไรเลยแต่ก่อนอื่นที่เราจะมาพูดคุยกันถึง Net Zero Emission เนี่ยนะครับผมอยากขออนุญาตเล่านิทานเล็กๆให้ฟังเรื่องหนึ่งเป็นนิทานปรัมปราของฝรั่งเศสซึ่งถ้าท่านได้ฟังเรื่องนี้แล้วและอยู่จนถึงตอนสุดท้ายของสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้เราก็จะมาสรุปที่ว่านิทานเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับเรื่อง Net Zero Emission แล้วมันเกี่ยวกับเรายังไงนะครับการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีไฟป่าครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้สิงสาราสัตว์สมัยนั้นเนี่ยวิ่งเตลิดเปิดเปิงหนีกันไม่หมดเพราะว่าภัยอันตรายเข้ามาหาตัวแต่พวกเรารู้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในป่านั้นมีนกฮัมมิงเบิร์ดอยู่ตัวหนึ่งครับตัวกระจิตริดนิดเดียวเท่านั้นเองไม่ยอมวิ่งหนีออกจากป่านั้นแต่กลับบินไปที่ลำธารเล็กๆไปอมน้ำมาบินไปดับไฟป่าบินขึ้นบินลงบินซ้ายบินขวาบินอยู่ตลอดเวลาโดยไม่หยุดยั้งจนมีช้างตัวหนึ่งเนี่ยซึ่งอยู่ในเหตุการณ์และหนีห่างออกมาเนี่ยพอนกบินกลับมาใกล้ๆช้างก็ถามว่าคุณทำงี้ทำไมเนี่ยปากคุณก็เล็กนิดเดียวอมน้ำก็ได้นิดเดียวมันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยเลิกเถอะนกตัวนี้ตอบช้างว่าผมจะทำในส่วนของผมแม้ว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆก็จริงแต่ผมจะทำให้อย่างดีที่สุดท่านจำประโยคนี้ไว้นะครับประโยคนี้เป็นประโยคทองที่จะมาคุยกับเราในตอนท้ายกลับมาในทฤษฎีนะครับคำว่า Net Zero Emission เนี่ยคือการปลดปล่อยมลพิษที่เป็นศูนย์สมบูรณ์มันเป็นมาตรการที่ตกลงกันทั่วโลกแล้วสหประชาชาตินะครับโดยเขาใช้ชื่อคณะกรรมการว่า UN High Level Climate Champions Race to Zero ได้เชิญชวนนะครับได้วิงวอนได้ขอร้องได้กราบกรานให้วงการธุรกิจและผู้นำทุกประเทศเนี่ยให้มาเกิดการแข่งขันในการบริหารจัดการกิจการกิจกรรมหรืองานในส่วนที่ตนเองรับผิดชอบเพื่อก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจกอย่างลดลงตามลำดับอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งไม่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนี้เลยในบรรยากาศในปี 2050 ในระหว่างทางเนี่ยในปี 2030 เนี่ยตกลงกันว่าจะปลดปล่อยได้ไม่เกินครึ่งหนึ่งนะฮะครึ่งหนึ่งการชดเชยหรือการทดแทนการปล่อยก๊าซที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์มันไม่ใช่หมายความว่ามนุษย์ต้องหยุดกิจกรรมทั้งหมดต้องเลิกผลิตต้องเลิกหายใจเพื่อจะหยุดปล่อยก๊าซเรือนกระจกตัวนี้เพียงแต่ได้กำหนดมาตรการป้องกันมิให้ก๊าซเรือนกระจกที่มนุษย์ปล่อยขึ้นไปสู่บรรยากาศมาตรการนี้ถ้าไม่สำเร็จจะเกิดอะไรขึ้นครับโลกใบนี้ของเราจะมีคุณภาพอากาศที่เลวร้ายลงมาอย่างยิ่งอุณหภูมิโลกจะค่อยๆร้อนขึ้นก็จะเกิดฝนแล้งเกิดปัญหาอุทกภัยขึ้นมาอย่างมากมายพื้นดินแห้งกราดไม่มีพื้นที่ทำมาหากินไม่เหมาะกับการดำรงชีวิตของมนุษย์หลังจากที่มีสภาวะที่โลกร้อนขึ้นเรื่อยๆเนี่ยท่านสังเกตสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นมาไหมครับพายุที่รุนแรงมากสึนามิที่ผ่านมาภัยแล้งน้ำท่วมเกิดไฟไหม้ป่าเกิดโรคระบาดใหม่ๆขึ้นมาผมยังกำลังมองถึงเรื่องโควิด -19 นะครับว่าที่แท้จริงเนี่ยมันมีส่วนนึงที่เกิดมาจากภูมิอากาศโลกเปลี่ยนแปลงไปสัตว์ป่าที่เคยอยู่ในป่าค่อยๆเคลื่อนย้ายเข้ามาในเมืองเป็นโรคใหม่ๆซึ่งมนุษย์ติดมาจากสัตว์และไม่สามารถมีภูมิคุ้มกันตัวเองกับเชื้อโรคดังกล่าวได้อันนี้เป็นสิ่งที่มีการพิสูจน์ทางด้านการแพทย์เป็นที่ชัดเจนแล้วเราจะเห็นได้ว่าขณะนี้เนี่ยทุกคนพยายามคิดวุ่นในการหาวัคซีนมาแก้ไขให้ทันท่วงทีและถ้ามันเกิดโควิด 20 โควิด 21 ขึ้นมาอีกล่ะในอนาคตอาจจะเกิดอะไรขึ้นแม้ขณะนี้เนี่ยมันมีตัวกลายพันธุ์ก็เรียก variant กลายพันธุ์แอฟริกาบราซิลอังกฤษอินเดียขณะนี้เริ่มมีโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ไทยแล้วนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าในอนาคตถ้าเกิดไม่มีการทำอะไรทั้งนั้นเนี่ยบางคนอาจจะต้องแบกถังก๊าซออกซิเจนที่จะมาหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เพราะไม่มีอากาศที่จะหายใจนะครับสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเนี่ยต้องดำรงหาทางให้เกิดความสมดุลในห่วงโซ่อาหารต่างๆทุกอย่างจะกลายพันธุ์สิ่งเหล่านี้ที่เราพูดกันเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วและมันจะเกิดขึ้นรุนแรงยิ่งขึ้นนะครับก๊าซเรือนกระจกทำไมมันกลายเป็นวาระแห่งโลกไม่ใช่วาระชาติอย่างเดียวนะครับก๊าซเรือนกระจกประกอบด้วยหลักๆก็คือไอน้ำเนื่องจากอากาศร้อนเผาผลาญน้ำขึ้นมาเป็นไอก็เป็นก๊าซเรือนกระจกตัวใหญ่ตัวหนึ่งก๊าซมีเทนซึ่งมาจากภาคการเกษตรเกิดจากอุตสาหกรรมก๊าซไนตรัสออกไซด์นะครับซึ่งเกิดจากภาคอุตสาหกรรมเช่นกันและพวกก๊าซโอโซนนอกเหนือจากคาร์บอนไดออกไซด์ที่ผมพูดไปแล้วเรารู้ไหมครับว่าอุณหภูมิของโลกก่อนที่โลกอุบัติขึ้นมา Big Bang Theory อยู่ประมาณลบ18 องศาเซลเซียสจากอดีตเป็นล้านล้านปีเนี่ยปัจจุบันอุณหภูมิโลกโดยเฉลี่ยขึ้นมาถึง 15 องศาเซลเซียสมีความแตกต่างตั้ง 33 องศาจุดผันแปรที่สำคัญเริ่มมาจากที่มนุษย์มีพฤติกรรมในเรื่องการผลิตการปฏิวัติอุตสาหกรรมในคศ 1750 ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาที่เป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่ทำให้เกิดภาวะการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกหรือภาวะโลกร้อนก๊าซเรือนกระจกที่มีสูงมากขึ้นตั้งแต่ปี 1750 เนี่ยได้มีการเก็บสถิติวิเคราะห์ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศในสมัยนั้นเนี่ยนะครับเก็บวิเคราะห์ได้เพียง 280 ส่วนในล้านส่วนเท่านั้นเองเกิดอะไรขึ้นครับในปีปัจจุบันประมาณ 2020 ที่ผ่านมามันขึ้นมาถึง 415 ส่วนในล้านส่วนหรือมิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนนี้ที่เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องมาพูดกัน ก๊าซเรือนกระจกเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกทำให้ภูมิอากาศโลกร้อนขึ้นทำให้เกิดวินาศภัยทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมา ปี 2050 คืออีกเพียง 29 ปีจากนี้ไป เราจะทำอะไรกันได้บ้าง ในปี 2050 เนี่ยนะครับ มีการพยากรณ์เอาไว้แล้วว่าประชากรโลกจากปีปัจจุบันประมาณ 7,000 ล้านคน จะเพิ่มขึ้นประมาณ 10,000 ล้านคนขึ้นไปอีกเกือบๆ 50% มีองค์กรหนึ่งครับ ซึ่งเป็นองค์กรที่ยักษ์ใหญ่ของโลกที่คำนึงถึงเรื่องนี้และได้มีการวางวิสัยทัศน์ วางพันธกิจเลยว่าเขาจะทำอะไรบ้าง องค์กรนี้มีชื่อว่า World Business Council for Sustainable Development สภาองค์กรธุรกิจของโลกเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ประกอบด้วยนักธุรกิจระดับยักษ์ใหญ่ของโลกทั้งหมดประมาณ 200 บริษัท เขาได้วางวิสัยทัศน์ที่สำคัญเอาไว้ว่า คนทั้ง 10,000 ล้านคนนี้ในปี 2050 จะต้องอยู่ดีกินดี อยู่เย็นเป็นสุข เขาใช้คำว่า living well ด้วยทรัพยากรที่มีอยู่ในโลกนี้ด้วยกันอย่างจำกัด เพราะฉะนั้นไอ้วิสัยทัศน์หรือ vision อันนี้เนี่ยจะสำเร็จได้เนี่ยทั้งโลกต้องปรับต้องเปลี่ยน ต้องแปลง และแก้ไขเรื่องใหญ่ๆ ศัพท์ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า transformation ไม่ใช่ change นะครับ change มันเป็นการปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ แต่ transformation คือการแปลงทุกอย่างจากโลกใบเดิมที่แย่มากๆ กลายเป็นโลกใบใหม่ ที่คนทั้งโลกเนี่ยจะอยู่เย็นเป็นสุขได้ เขาวางไว้ทั้งหมดประมาณ 9 เรื่อง เรื่องที่ 1 คือเรื่องพลังงาน พลังงานที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันเขาใช้คำว่าพลังงานฟอสซิลก็คือถ่านหินน้ำมันก๊าซธรรมชาติ ซึ่งใช้ไปมีวันหมด และที่สำคัญคือมันก่อให้เกิดก๊าซเรือนกระจก ตัวสำคัญที่ก่อให้เกิดปัญหาในโลกใบนี้ ต้องเปลี่ยนมาเป็นพลังงานสะอาด หรือเป็นพลังงานที่ยั่งยืน นั่นคือพลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานไฮโดรเจน พลังงานจากชีวภาพ ซึ่งไม่มีวันหมดไป หรือแม้กระทั่งพลังงานนิวเคลียร์ที่มีความปลอดภัยมาตรการที่ป้องกันไม่ให้อุบัติภัยไม่ให้เกิดทุกอย่างได้ ขณะนี้มีแล้วหลายประเทศที่มีการใช้พลังงานนิวเคลียร์อย่างที่ว่านี้ นี่คือประเด็นแรกที่วิศวกรอย่างเราต้องดำเนินการหาทางวิเคราะห์วิจัยและนำมาสู่ในภาคปฏิบัติให้ครบสมบูรณ์ได้ในปี 2050 เรื่องที่ 2 คือเรื่องคมนาคม การขนส่งการเคลื่อนย้ายไม่ว่าสินค้าการเดินทางของมนุษย์ที่ทุกคนต้องเข้าถึงได้ โดยใช้พลังงานสะอาดและปลอดภัย เรื่องที่ 3 คือเรื่องที่อยู่อาศัยต้องอยู่ในที่มีสุขอนามัยที่ดี มีพื้นที่เพียงพอคิดง่ายๆ มโนภาพความเหลื่อมล้ำในขณะนี้ เศรษฐีอยู่คฤหาสน์เนื้อที่เป็น1ไร่ 400-500 ตารางวา มีคนอยู่แค่ 3-4-5 คน แต่เพื่อนๆเราที่ด้อยโอกาสในสลัม พื้นที่4คูณ4 16 ตารางเมตร เบียดเข้าไปอยู่ในนั้น 6 คน เห็นไหมครับความเหลื่อมล้ำสิ่งเหล่านี้จะต้องไม่เกิดขึ้นใน 2050 และจะต้องให้มันสอดคล้องกับคืนไปสู่ธรรมชาติ มีสิ่งแวดล้อมที่ดี เรื่องที่ 4 ครับ ทรัพยากรสิ่งของที่ใช้ต้องพอเหมาะกับความต้องการของสังคมของมนุษย์ใช้อย่างชาญฉลาด ไม่ใช่ใช้เกินตัวจนสิ้นเปลืองอย่างไร้เหตุผล ต้องเป็นสิ่งของที่หมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ได้ ที่เราใช้คำว่า circular economy เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปถึงวิธีการที่พวกเราสามารถคิดมนุษย์ธรรมดาชาวบ้านธรรมดาสามารถทำได้ เรื่องที่ 5 คือเรื่องสถาบันการเงิน สถาบันการเงินตลอดจนรัฐบาลจะต้องจัดหาแหล่งเงินทุน การบริการผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ที่ต้องมีไว้เพื่อจะสนับสนุนให้เกิดพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อสนับสนุนในทุกๆกิจกรรมที่เห็นความชัดเจนว่ามีความยั่งยืนอยู่ในธุรกิจเหล่านั้น โดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ในหลายๆประเทศเขาจะใช้ศัพท์คำว่า green loan เรื่องที่ 6 การส่งเสริมให้เกิดความสัมพันธ์ผูกพันระหว่างมนุษยชาติ ทั้งหมดนี้ต้องมีความโปร่งใส มีประสิทธิภาพในการเข้าถึงโอกาสต่างๆ นั่นคือการลดความเหลื่อมล้ำนั่นเอง เราเห็นแตกต่างทางความคิดได้ แต่ทุกคนต้องมีความเป็นธรรมที่จะเข้าถึงสิ่งต่างๆ มีคุณค่าของความเป็นมนุษย์ เรื่องที่ 7 ประชาชนทั้งโลกจะต้องเข้าถึงมาตรการหรือมาตรฐานของสุขภาพอนามัยที่ดีและที่เหมาะสมเรื่องที่ 8 เป็นเรื่องสำคัญครับ คือน้ำดื่ม น้ำใช้ที่สะอาดปลอดภัย ระบบสุขาภิบาลที่ดี ระบบประปา ระบบบำบัดน้ำเสีย ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะมีผลพวงไปถึงระบบนิเวศวิทยา แม่น้ำลำคลองที่ใสสะอาดอากาศที่บริสุทธิ์สร้างพลานามัยให้กับประชากรทั้งโลก และเรื่องที่ 9 คือเรื่องอาหาร ต้องมีระบบการผลิตอาหารที่เท่าเทียมกัน ทุกคนต้องอิ่มปลอดภัยไม่เกิดโรคทั้ง 9 ข้อนี้เนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยว่ามันเป็นคำตอบสำหรับโจทย์หรือเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติเขาเรียกว่า SDG 17 ประการ หรือ Sustainable Development Goals นะครับสิ่งแรกหนีไม่พ้นข้อที่ 1 ก็คือเราต้องไม่ให้เกิดความยากจนอีกต่อไปในโลก 2 จะต้องไม่มีความอดอยากหิวโหยจากน้องผู้อดอยาก 3 จะต้องมีสุขภาพที่ดีอยู่ดีกินดี 4 คือเรื่องการศึกษา 5 คือเรื่องความเท่าเทียมระหว่างเพศทุกวัย ขณะนี้เพศไม่ใช่มีแค่ชาย มีแค่หญิงนะครับ มี LGBTQ พวกเลสเบี้ยน พวกไบเซ็กชวล พวกอะไรต่ออะไรสหประชาชาติก็ถือว่าเป็นเพศใหม่ๆแล้วนะครับ ประมาณ 6-7 เพศ ซึ่งเราสามารถระบุได้เลยในบางประเทศ ผู้ชายแต่งงานกับผู้ชายได้ ผู้หญิงแต่งงานกับผู้หญิงได้ เป็นเรื่องปกติ ซึ่งเราต้องเข้าใจถึงความเท่าเทียมทางด้านเพศเหล่านี้นะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับน้ำที่สะอาด ระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการ สุขาภิบาลที่ดี พลังงานสะอาดที่สามารถจัดหาได้เข้าถึงได้ เรื่องที่ 8 สภาพการทำงาน ระบบเศรษฐกิจที่มีการพัฒนาเจริญเติบโตอย่างยั่งยืน เรื่องที่ 9 เป้าหมายเกี่ยวกับอุตสาหกรรม เกี่ยวกับนวัตกรรม โครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดของประเทศ เรื่องที่ 10 ลดความเหลื่อมล้ำซึ่งสหประชาชาติถืออย่างยิ่งเลยว่าเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องที่ 11 เมืองที่พัฒนา smart city ชุมชนที่มีการพัฒนาอย่างยั่งยืน 12 การบริโภคและการผลิตที่ต้องรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม 13 ภูมิอากาศโลก 14 คือเรื่องสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำทะเล แม่น้ำลำคลองทั้งหลาย 15 คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนดิน 16 ความสงบเรียบร้อยอยู่อย่างมีสันติภาพ มีความยุติธรรม มีสถาบันที่มั่นคงแข็งแรง และ 17 เป้าหมายสุดท้ายก็คือการร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างจริงจัง เพื่อบรรลุถึงเป้าหมายทั้งหมดที่ได้กล่าวมาแล้ว มนุษยชาติเราทำได้ยังไง ผมตอบว่าทุกคนทำได้ครับ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นตัวอย่างของบริษัทโลก เขาได้สัญญาไว้กับ Impact Summit on Sustainable ก็คือการประชุมสุดยอดเพื่อการพัฒนายั่งยืนของธุรกิจของโลก บริษัท Apple ได้กำหนดนโยบายที่ชัดเจนไว้เลยว่าห่วงโซ่ supply chain ของเขาทั้งหมดเนี่ยจะต้องเป็นองค์กรที่บรรลุ Net Zero Emission เขาเริ่มยังไงครับปีนี้เขาเริ่มแล้วนะฮะในเครือข่ายของทั้งองค์กรเขาจะต้องใช้พลังงานที่สะอาดถึง 75% นี่แค่ปี 2020 2050 เขาทะลุเป้าหมายแน่นอน Nestle ครับเป็นบริษัทโลกที่ค้าขายเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินที่ยิ่งใหญ่มาก มีมาตรการที่ชัดเจนว่าสายการผลิตทั้งหมดของเขาเนี่ยจะต้องไม่มีการตัดไม้ทำลายป่าเลยเพราะเกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรรม เขาได้มีการพูดเรื่องนี้มานานมากแล้ว เกาะบอร์เนียว อินโดนีเซีย มีการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อจะมาปลูกปาล์มเขาปฏิเสธไม่ยอมรับซื้อปาล์มเหล่านั้นครับ นี่คือตัวอย่าง และมีการปรับเปลี่ยนสายการผลิตทั้งหมดของเขาเนี่ยเป็นกระบวนการผลิตโดยใช้พลังงานสะอาดถึง 95 ถึง 100%อีเกียเป็นบริษัทที่ผลิตสินค้าอุปกรณ์เครื่องใช้ครัวเรือนทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างระดับโลกของสวีเดน ได้เน้นการเปลี่ยนการขนส่งสินค้าทุกชนิดโดยยานพาหนะไฟฟ้า Electric Vehicle หรือ EV 100% ที่เมืองไหนบ้าง อัมสเตอร์ดัม เซี่ยงไฮ้ ลอสแองเจลิส นิวยอร์ก แล้วก็ปารีสอ้าวมาดูเทสลาบ้าง คือบริษัทชั้นนำที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า เทสลาเนี่ยได้ปรับกระบวนการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอย่างสมบูรณ์แล้ว วางแผนเอาไว้แล้วว่าในปี 2030 จะเป็นการใช้การชาร์จแบตเตอรี่ที่จะต้องเป็น Net Zero Emission เขาทำยังไงครับ เขาลงทุนในพลังงานแสงอาทิตย์ถึง 3.5 กิกะวัตต์ ก็คือ 3,500 ล้านวัตต์ ไม่น้อยเลยนะ อันที่ 5 คือ Amazon คนไทยติดปากคำว่า Amazon Amazon เนี่ยได้เริ่มการลงทุนโดยใช้รถไฟฟ้าขนส่งกว่าแสนคันและขณะนี้ 6 ครับ DHL เป็นบริษัทโลจิสติกที่ขนส่งทุกอย่างจะใช้รถไฟฟ้าขนส่งสินค้าถึงบ้านท่าน ขณะนี้ตัวอย่างชัดเจน มีการใช้โดรนส่งสินค้า ส่งพิซซ่าในออสเตรเลียจากบริษัทโดมิโนพิซซ่าเนี่ยส่งมาถึงบ้านหน้าบ้านตัวเอง ในช่วงโควิด ประเทศจีนเนี่ยทุกคนต้องกินยาประจำตัวนะฮะไปโรงพยาบาลไม่ได้ เพราะว่ามันมีเกิดโรคโควิดติดเชื้อ โรงพยาบาลส่งยาโดยใช้โดรนครับ ส่งยามาถึงหน้าอพาร์ตเมนต์โดยผ่านมาทางตรงเฉลียงหน้าบ้าน มีการส่งลักษณะนี้เข้าไป ซึ่งอีกไม่นานเนี่ย Airbus Industry บริษัทที่สร้างเครื่องบินระดับโลก เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับว่าในปี 2035 จากนี้ไปประมาณ 14 ปี เป้าหมายที่จะสร้างเครื่องบินในเชิงธุรกิจที่จะใช้ก๊าซไฮโดรเจนเป็นเชื้อเพลิงให้สำเร็จ นอกจากนั้นยังมีการพัฒนาเขาเรียกว่าบินโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทำไมเขาถึงกล้าคิดถึงขนาดนั้น มาดูข้อมูลครับ ท่านทราบไหมครับว่าในโลกเราเนี่ยดวงอาทิตย์เนี่ยซึ่งเป็นพลังงานที่ใหญ่ที่สุดของจักรวาลนี้เนี่ยในแต่ละปีให้พลังงานต่อโลกเนี่ยในเชิงพลังงานความร้อนพลังงานรังสีเนี่ย900 ล้านล้านล้านวัตต์ชั่วโมงต่อปีมันเขาถึงกล้าที่จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในเมื่อเครื่องบินบินขึ้นไปข้างบนแล้วก็สามารถใช้ได้ เพื่อสร้างยานอากาศไร้คนขับ เขาใช้คำว่า Urban Air Mobility รับส่งผู้โดยสารในเมืองใหญ่ โดยมีการขึ้นลงในแนวดิ่ง แนวตั้งนี่แหละ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า eVTOL ย่อมาจาก Electric Vertical Take Off and Landing เรามาฟังดูแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราช่วยกันทำจนสำเร็จทุกข้อที่เราเล่ามาแล้ว ในโลกนี้คืออะไรครับ ก็โลกพระศรีอานเราดีๆนี่เองสำหรับประเทศไทยเราทำอะไรได้บ้างครับ ในการที่จะลดก๊าซเรือนกระจกหรือ greenhouse gas นายกรัฐมนตรีไทยได้เดินทางไปลงนามในข้อตกลงปารีสว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกหรือ Paris Agreement on Climate Change เมื่อปี 2015 6 ปีที่แล้ว ในตัวข้อตกลงเขาได้กำหนดเอาไว้เป็นกรอบแนวทางการดำเนินการของโลก เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลก โดยการกำหนดขอบเขตว่าโลกใบนี้ห้ามร้อนเกิน 2 องศาในปี 2050 และจะต้องให้ดีขึ้นกว่านั้น ไม่ใช่แค่ 2 องศาเซลเซียส แต่ให้ไม่เกิน 1.5 องศาเซลเซียส เป็นสิ่งที่กระตุ้นให้ทุกประเทศจะต้องปฏิบัติตาม เนื่องจากข้อตกลงปารีส Agreement เป็นข้อตกลงแห่งโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีผลผูกพันทางกฎหมาย ประเด็นสำคัญมากนะครับ ที่ผ่านมามีแต่คุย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 เขียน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 แต่ไม่เคยปฏิบัติ แต่ Paris Agreement นี้เป็นข้อตกลงทั่วโลกที่ตกลงกันประมาณเกือบ 200 ประเทศ ให้มีผลผูกพันทางกฎหมาย ตั้งแต่ 2015 ที่ผ่านมา และในปี 2016 เริ่มมีผลใช้บังคับหลังจาก 55 ประเทศในยุโรปและในโลกที่พัฒนาแล้ว แน่นอนรวมถึงอเมริกาด้วย 55 ประเทศนี้สำคัญยังไง เพราะมันไปครอบคลุมถึง GDP มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจของโลกถึง 55% เท่ากัน 55 ประเทศ 55% กว่าครึ่งของโลก ยืนยันให้มีผลทางกฎหมายแล้ว ตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน 2016 ที่ผ่านมาคือ 5 ปีที่ผ่านมา เป้าหมายร่วมกันตรงนี้ครับ เราก็คือจะต้องให้โลกใบนี้ร้อนขึ้นไปอีกไม่เกิน 1.5 องศาเซลเซียส ถอยหลังกลับไปทำเป็นมาตรการออกมาให้มันได้ตามนั้นกำหนดให้มีการใช้พลังงานสะอาดที่มากขึ้น ในภาคธุรกิจเราจะสังเกตไหมครับ เริ่มมีสับแสงใหม่ๆฟาร์มแสงอาทิตย์โซลาร์ฟาร์ม ฟาร์มนี้ไม่ใช่ฟาร์มอยู่บนดินอย่างเดียวนะ ฟาร์มอยู่ในทะเลก็มี ไม่ว่าจะเป็นบางจาก ไม่ว่าจะเป็นไทยออยล์ไม่ว่าจะเป็นปตท ซึ่งเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย ไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าไม่รู้จักปตท ยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยว่าด้วยกิจการน้ำมัน โตตาเลยของฝรั่งเศสใหญ่กว่าปตท ทราบไหมครับว่าบริษัทยักษ์ใหญ่น้ำมันเชลเหล่านี้เนี่ยของโลกเนี่ยขณะนี้เขา rebranding แล้วเขาปรับเปลี่ยนองค์กรของเขาเขาปรับเปลี่ยนหน้าตายี่ห้อของเขาออกไปแล้วไม่ใช่บริษัทน้ำมันเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วสังเกตปตท.แล้วขณะนี้ทำอะไรบ้างธุรกิจค้าปลีกโซล่าฟาร์มทำเรื่องน้ำมันไบโอดีเซลใช้จากน้ำมันปาล์มทำเรื่องกาแฟทำเรื่องอย่างแบตเตอรี่ที่จะมาใช้กับรถยนต์หรือเก็บพลังงานจากแสงอาทิตย์โตเตาก็เหมือนกันพลิกโฉมเลยว่าจากธุรกิจน้ำมันดั้งเดิมจะมาเป็นพลังงานสะอาดเส้นเดียวกับเชลทั่วโลกเขาตื่นตัวกันหมดแล้วคนไทยก็ต้องตื่นตัวตามเหมือนกันภาคอุตสาหกรรมได้มีการใช้กระบวนการผลิตที่สะอาดภายใต้การควบคุมของกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งเน้นเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 1990 คือประมาณ 30 ปีมาแล้วโดยประสบการณ์เคยอยู่กระทรวงอุตสาหกรรมมาตลอดเกือบ 40 ปีก็ได้เริ่มโครงการเหล่านี้เข้าไปอุตสาหกรรมทุกประเภทขณะนี้ในประเทศไทยมีการปรับเปลี่ยนมาเป็นกระบวนการผลิตที่สะอาดหรือเขาเรียก cleaner technology หรือ cleaner production ซึ่งปลดปล่อยสิ่งแวดล้อมปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้น้อยลงมีการคำนวณถึงเรื่อง carbon footprint เอาละครับจบละปัจเจกชนอย่างเราแล้วฮะเป็นยังไงประชาชนอย่างเราผมจึงขอร้องกราบกรานให้ทุกคนตื่นตัวร่วมมือร่วมใจอาจจะถึงขั้นปวารณาตัวว่าจะต้องรับผิดชอบโดยดูตัวอย่างนกฮัมมิงเบิร์ดตัวเล็กๆที่ผมได้เกริ่นนำตอนเล่านิทานตอนแรกให้พวกเราได้ฟังและได้ช่วยคิดว่าเราจะช่วยกันทำอะไรที่คุณคิดว่าคุณทำได้จริงจังสักอย่างหนึ่งก็พออย่างเดียวไม่ต้องมากในแต่ละวันทำอย่างเข้มแข็งทำอย่างเข้มข้นทำอย่างจริงจังทำอย่างจริงใจเช่นอะไรบ้างครับต่อไปนี้ผมประวานาตัวว่าผมจะไม่ซื้อน้ำดื่มในขวดพลาสติกอีกต่อไปเพราะเรารู้ว่าพลาสติกเป็นขยะที่อันตรายต่อโลกต่อประเทศไทยมีปัญหามาตลอดไม่ต้องอธิบายนะครับวิศวกรเราฉลาดเพียงพอจะรู้แล้วว่าขวดน้ำพลาสติกเป็นปัญหาของโลกเป็นปัญหาของประเทศไทยผมจะกรองน้ำสะอาดใส่ภาชนะส่วนตัวดื่มทุกวันผมจะเลิกใช้ถุงพลาสติกใส่อาหารโดยเด็ดขาดผมจะถือปิ่นโตไปเองผมจะเอากล่องข้าวไปซื้อกับข้าวผมจะเลิกใช้หลอดดูดพลาสติกผมจะใช้หลอดไม้ไผ่หลอดแก้วหรือหลอดโลหะอย่างนี้ที่ล้างแล้วกลับมาใช้ใหม่ได้ผมจะทานอาหารให้หมดทุกมื้อกินข้าวให้หมดจานดื่มน้ำให้หมดแก้วผมจะไม่ทานหรือเตรียมอาหารทิ้งทิ้งขว้างๆเพราะทำไมครับโลกนี้ยังมีน้องผู้หิวโหยอยู่มากมาย Food waste หรือการสูญเสียขยะอาหารเหล่านี้เนี่ยที่เป็นอาหารที่ยังดีอยู่ในโลกนี้เนี่ยปีหนึ่งเนี่ยนะครับคุณผมมนุษย์ทั้งโลกทิ้งอาหารที่ยังใช้ได้อยู่ถึง 1,300 ล้านตันประมาณ 33% ของที่ผลิตได้พูดง่ายๆกับข้าว3อย่างทิ้งไป1อย่างโดยไม่ได้แตะต้องเลยอย่างนี้จะไหวไหมครับแม้แต่การใช้น้ำเนี่ยขอได้ไหมไม่ต้องเปิดน้ำก๊อกจนสุดฤทธิ์สุดเดชเลยแค่จะหวีผมนะครับเปิดน้ำทิ้งไว้แปรงฟันก็เปิดน้ำทิ้งไว้โดยไม่ได้ใช้งานน้ำมันเลยในประเทศญี่ปุ่นนี่นะเขาบอกผู้ดีนี่นะจะต้องใช้น้ำอย่างประหยัดคนญี่ปุ่นเมื่อเห็นคนเปิดก๊อกเต็มที่เนี่ยนะหรือใช้น้ำอย่างไม่ประหยัดเนี่ยคนญี่ปุ่นจะมองแล้วว่าไอ้หมอนั่นเนี่ยเป็นคนชั้นล่างไม่ใช่คนชั้นผู้ดีผู้ดีจะไม่ใช้ทรัพยากรน้ำอย่างไม่รู้คุณค่ามีเพื่อนญี่ปุ่นลองถามดูนะครับว่าจริงไหมเรื่องการปิดไฟทุกครั้งที่ไม่ได้ใช้ ถอดปลั๊กเวลาเราไม่ได้ใช้นานๆ อย่าคิดว่าพัดลมทีวีวิทยุคอมพิวเตอร์ที่เสียบปลั๊กคาไว้เนี่ยกินไฟนิดเดียวนะครับไม่มีผลลองคิดดูนี่นะว่าในบ้านคุณเนี่ยมีอยู่กี่จุดที่คุณเสียบปลั๊กทิ้งไว้ในซอยมีกี่บ้านในหมู่บ้านมีอยู่กี่ซอยแล้วก็มีอยู่กี่หลังทั้งกรุงเทพทั้งประเทศไทยที่ปล่อยให้พลังงานไฟฟ้าสูญหายไปโดยไม่ได้ใช้เกิดเป็น waste โรงไฟฟ้าก็ต้องเผาเชื้อเพลิง fossil fuel เพื่อจะมาหล่อเลี้ยงไฟฟ้าให้เพียงพอกับความสูญเสียของพวกเราเชื้อเพลิงเหล่านี้เป็นเชื้อเพลิงอะไรครับส่วนใหญ่ fossil fuel ก่อให้เกิดอะไรครับก๊าซเรือนกระจกก่อให้เกิดอะไรครับโลกร้อนภูมิอากาศโลกเปลี่ยนแปลงไปแล้วทิ้งไปโดยเปล่าไม่มีประโยชน์มลพิษจากทุกกิจกรรมที่เราทำอยู่ถ้าวิงวอนได้ก็ขอให้พวกเราช่วยกันประหยัดทรัพยากรแม้ว่าคุณมีเงินจ่ายค่าไฟก็ดีค่าน้ำก็ดีค่าน้ำขวดพลาสติกก็ดีเนี่ยแต่คุณไม่มีปัญญาที่จะชดเชยทรัพยากรหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากมลพิษเหล่านั้นฉะนั้นผมขอให้เราเนี่ยเป็นนกตัวเล็กๆที่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดใช้ทรัพยากรสร้างมลพิษมลภาวะเท่าที่จำเป็นจริงๆผมต้องขอบคุณที่สนใจติดตามจนจบสวัสดีครับ